ก็ไม่ต้องถามว่าหายไปไหนมาพอดีว่าไปทำธุระมานะครับเอาละเข้าเรื่อง <coughs> ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาพบกับช่องแค่นั้นสุดตึงอีกเช่นเคยวันนี้เราจะมา spoil คลิป Skibidi Toilet นะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ไปปั๊มยอดวิวมารัวๆเลยนะ ก็ทำธุระมานะช่วงนี้ก็เลยไม่มีเวลามาอัดอย่างนี้ แล้วก็ไปเปลี่ยนโปรไฟล์มา ไม่ใช่สิมาสคอตก็เปลี่ยนรูปมาสคอตนิดหน่อย เอาล่ะ เราก็ไปเข้าเรื่องการ spoil กันเลย พอเปิดมาเราจะได้เจอกับด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นะครับ พอหันไปอีกฝั่งเราจะได้เจอกับ Titan Cameraman พี่ใหญ่ของเราปาดและคอแล้วก็ชูไรขึ้นมา ซึ่งผมว่ามันเป็นลางแล้วก็โดนยิงไปหนึ่งที อ่านะครับ สังเกตดีๆนะที่ Titan Speakerman โดนอย่างนั้นเพราะว่าปืนใหญ่ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ก็ทุกท่านคงเห็นไปแล้วนะครับ แล้วล่าสุดพี่รองเรา นี่ โดนสัตว์ลำแสงใส่นะครับ โอ้โห ใช้ท่าไม้ตาย laser beam ตรงอก ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันมีได้ไง ที่เรารู้ไม่เหลือปืนแล้วอะโอ้โห คือเหมือนพี่รองเราจะตายนะครับ นี่ แล้วโดนพี่ใหญ่เราเอาเลื่อยทุบทุบทุบอ้าวเอ้ยนี่พี่คิดโจพันเตอร์ Cameraman พันเจอร์สิไม่ใช่พันเตอร์อ่าเรียบร้อยครับ ก็โดนไปตามระเบียบเหมือนตัวประกอบเลย อี พี เนี้ย อ่ะแล้วพี่ใหญ่เรายังไม่หยุดนะครับทำยังไงต่อเอาปาดคอเขาไปทั่ว เฮ้ยจีเหลี่ยม เฮ้ยจีเหลี่ยม ทุกคนดูจีเหลี่ยมดูอัปเกรดมาโคตรหนักเลย เฮ้ยตรงกลางเป็นไร มันก็ละไม้คล้ายคลึงกับแกน Titan Speaker ที่เราควบคุมเลยเนาะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ก็สรุปกันนะครับ ก็โอ้ Titan Cameraman ก็ถูกเอาเลนออกนะครับเมื่อกี้ แล้วก็ฉากสุดท้ายเป็นลางของพี่แกเองทำเองโดนเองนะครับ ล่าสุดโดนปาดคอจบไปแบบสดๆก็ถ้าชอบกดไลค์ก็ใช่กดแชร์แต่ถ้าเกิดชอบหมดก็กดหมดเลยครับ